สวัสดีครับ อันนี้พี่จะมาสุ่มกิจกรรม PARAFAL สปิริตมังกรให้ดูนะว่าใช้กิจกรรมกิจกรรมมาวันที่ เจ็ด กรกฎาคมถึง สิบสาม กรกฎาคมนะครับ รายละเอียดตัวปืนนะ จะเป็นโมเดลใหม่นะครับผม แล้วก็จะมีท่าทางพิเศษนะครับผม แล้วก็จะเป็นอัปเดตสถานะปืนนะครับ damage หนึ่งลั่นสองนะครับผม แล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์เมื่อสังหาร แล้วก็เอฟเฟกต์ยิงนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ปะทะเลเวลหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นเลเวลสองนะ จะมีแสดงภาพแสดงชื่อตอนสังหารนะครับผม เลเวลสามจะเป็นโมเดลใหม่ เลเวลสี่จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะนะครับผม เลเวลห้าจะเป็นเอฟเฟกต์สังหารตอนยิงนะ แล้วก็จะเป็นเลเวลหกจะเป็นอัปเดตสถานะ แล้วก็ปลดล็อกไอเทมจะมาในไม่ช้า แล้วก็จะเป็นเลเวลเจ็ดนะครับผมจะเป็นโมเดลใหม่ แล้วก็จะเป็นท่าทางพิเศษนะครับผมอ่าเราไปสุ่มกันเลย ตอนนี้พี่มี diamond อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับผม เอือไม่สบาย อันนี้ออกที่หน่ออันนี้แล้วกัน อันนี้ออก เดี๋ยว diamond แรกไปกันเลย เมาแน่ๆเมาไม่ก็เมา เมาปะ ฮะ เมา <laughs> ว่าแล้วยังไงก็ยังไงก็เหมาเหมาแน่นอนถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผม ตอนแรกผมมี diamond อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับผม ตอนนี้ผมเหลือ diamond อยู่ หนึ่งสามสามสามเจ็ด กิจกรรมนี้ใช้ diamond ไปทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก diamond นะครับ ใครมาใหม่กดติดตามให้ผมหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ จะมีอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับ ไปแล้วนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย